โอเคก็กราบสวัสดีกันนะทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม RoV นะครับผมนะ <coughs> โอ้โหมาปุ๊บเจ็บคอ คือเสียงผมแหบมากทุกคนว่านะ <coughs> โอ้ย <coughs> เสียงแหบเลยอ่ะโอ้เกินไปนี่เพิ่งเปิดคลิปแรกนะเนี่ยไม่ดี น่าจะเป็น คลิปที่2นะผม คลิปแรกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดผมรีวิวเกี่ยวกับซูเปอร์แมนใช่ไหม อะไรนะพี่ใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับคือผมไม่ได้ทำมาประมาณเกือบจะ10 เดือนแล้วนะ RoV นะ แต่วันนี้เราก็กลับมาแล้วนะครับผมนะในเกม RoV นะผมนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าวันนี้ผมจะลง rank นะผมนะมาดูกันว่าผมจะใช้ตัวอะไรแก้ทางในเลนของผมนะก่อนที่คุณเนี่ยจะไป gank เพื่อนหรืออะไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวผมจะได้สอนด้วยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วพูดแล้วผมจะได้สอนทุกคนว่าวิธีการแก้ของตัวเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างในแบบของผมนะย้ำไว้ก่อนนะผมไม่ได้เก่งที่จะแบบสอนใครได้แต่ผมสามารถแนะนำได้ทุกคนนะโอเค เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราได้เลนอะไรนะทุกคนนะ ผมอาจจะแบบผิดพลาดอะไรนู่นนี่หน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเนาะ โอ้ยผมได้เลน ไอ้เหี้ย fighter ว่ะเชีย เลน Dark ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอะเลน Dark Slayer นะผมนะ ผมได้เลน Dark อย่างนี้ผมต้องเอาซูเปอร์แมนแล้วป่ะ
ตาคุณแบนแล้ว
<laughs> ต้องดูก่อนทุกคนเราจะเอาซูเปอร์แมนทุกตาไม่ได้ผมเพราะว่าซูเปอร์แมนมันเป็นตัวที่เล่นยากมากเลยทุกคนผมพูดตรงเลยนะ ถ้าคุณจะเล่นเนี่ยคุณช่ำชองแล้วทำ ช่ำชองแล้วก็ชำนาญนิดนึงนะทุกคนนะคือเทคนิคของการเล่นซูเปอร์แมนมันเล่นยากแล้วทุกคนนะเพราะว่าตัวมันเนี่ยโดน stun นิดเดียวก็กากแล้วนะผมมันเป็นตัวที่ต้องเดินอยู่ตลอดเวลานะผมนะ แล้ว <coughs> ผมก็ไม่แนะนำให้ ใครก็ตามที่เล่นซูเปอร์แมนนะเครื่องคุณแบบ หน้าจอกดไปเองมือถือกากอะไรเงี้ยหรือว่าเน็ตไม่ค่อยดีผมไม่แนะนำให้เล่นนะไม่งั้นคุณจะหัวร้อนนะใน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
rank นะถ้าคุณจะเล่นจริงคุณต้องโทรศัพท์ดีประมาณหนึ่งนะทุกคน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
แค่ตอนนี้เราต้องรอให้ฝั่งตรงข้ามเปิด fighter ก่อนทุกคนอย่าเพิ่งเปิดนะถ้าฝั่งเรายังไม่ได้เปิดอย่าเพิ่งเปิดนะทุกคนนะให้คนเปิดไปก่อน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ให้คนเปิดไปก่อนเรีย fighter ยังไม่เปิดนะครับ โอเคถ้ามาทรงนี้คือทุกคนสามารถเลือกตัวได้แล้วผม fighter ฝั่งตรงข้ามน่าจะไม่เปิดแล้วจะเปิด carry นะผมนะ ก็วันนี้ผมเล่นเป็นตัวอะไรดี เล่นซูเปอร์แมนไหมผมเล่นได้นะเนี่ย
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
โอ้ไม่ต้องขอผมเล่นเลยดีกว่า ผมเล่นเป็นซูเปอร์แมนเลยแล้วกันนั้น ถามว่าเป็นตัวที่ผมถนัดไหมก็ไม่ถนัดทุกคน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มันก็เป็นตัวที่เล่นยากเรามาดูซิว่าเขาจะเอาตัวขัดอะไรมานะครับ ความจริงซูเปอร์แมนมันเป็นตัวที่ล้าง buff ได้เยอะนะผมนะ skill 2ก็ล้างได้
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
skill 3 ก็ถ้าจำไม่ผิด skill 3เหมือนไม่ได้ล้างมั้งแต่ว่าไอหลอดมันจะเต็มไว้นะผมอุ้ยเขาเอาตัวนี้มาแก้ทางผมเหรอ น่าจะมาลดความเร็วนะผมนะ ไม่ใช่ปัญหาครับผม เราเล่นซูเปอร์แมนนะครับ ใครที่เล่นซูเปอร์แมนครับผมจัดเซตนี้แล้วผม นี่ เซตนี้เลยครับ เซตตรงนี้เลยนะ จัดให้เหมือนผมได้ดีแล้วผมนะ ส่วน rune เนี่ยใส่แบบนี้แล้วผมนะคล้ายๆเหมือน rune แบทแมนนะผมนะ rune damage นะผมนะ ใส่มาเลยนะผมนะ แล้วก็ใส่เป็น flicker นะผมนะ เอาไว้แบบว่าหลบได้แล้วก็เข้าได้ทุกคนนะซูเปอร์แมนเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่ามันเล่นไม่ยากนะ ถ้าเข้าใจตัวมันนะมันจะเล่นไม่ยากทุกคน นะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับผม skill ซูเปอร์แมนอ่ะมันมีทั้งหมด3 skill ใช่ไหมถ้าหลอดเต็มอ่ะ3 skill จะเปลี่ยนนะผมนะ อ่ะ skill แรกเนี่ยมันเป็น skill ที่แบบว่า พ่นลมหายใจสดชื่นนะครับผมนะ <laughs> ชื่อ skill อย่างเงี้ยเลยที่กูตั้งเนี่ย อันนี้คือตอนเริ่มต้นนะผมนะเดี๋ยวผมให้ดูนะผม ส่วนตอนที่มันบินแล้วนะผมนะมันก็จะกลายเป็น laser beam นะผมแนะนำให้คุณตอดนะ ไอ้เฮียแม่งบูอธิบายอย่างนี้น่าจะไม่เห็นภาพไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวดูผมเล่นในเกมแล้วกันนะ ผมไม่ได้เล่น RoV นานแล้วทุกคน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
นานแล้วหมายถึงทำคลิปอะเห็นอะไรของกูเนี่ย แล้วก็รองเท้าเนี่ยออกมากันซีซีนะผมนะว่ามีตัว stun เยอะนะครับ ยิ่งเป็น แล้วไอ้แวนด้วยนี่อันตรายมากแล้วก็ถ้าหลอดเต็มเนี่ยเวลากดปกตินะผมนะมันก็จะพุ่งข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับผมนะ เป็น ตัวที่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วชิลมากเลยผมโอเคแป๊บนึงนะ เหี้ยมันคันมือไอ้สัส มือผมโดนแผลป่ะเนี่ย โอเคครับผม ดูนะครับ ปุ๊บหนึ่งทีครับผมโดนครับ ปุ๊บหนึ่งทีครับผมไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ปั๊บก็ให้ครับผมดีมาก ปุ๊บปุ๊บโดนครับผมยังไงก็โดน ปั๊บก็ให้เรียบร้อยครับผมเห็นไหมครับ นี่มีเพื่อนมาช่วยนะเนี่ยโอ้โห ถือว่าดีครับผมถือว่าดีไม่แย่ครับผม บับโอเค เดี๋ยวขอไปเคลียร์คลิปก่อนนะทุกคนเราต้องอยู่ในเลนของตัวเองสักพักหนึ่งนะทุกคนนะอย่าเพิ่งบวกอะไรเยอะทุกคนเพราะว่าเราต้องเก็บเงินในเลนตัวเองนะทุกคนนะนี่คือเทคนิคหนึ่งนะผมนะ เนี่ยเราต้องฟาร์มให้ถึงเวล 4นะผมนะถึงจะโหดนะผม
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
บับก็ให้โอเคเราค่อยๆตอดแบบนี้ทุกคนนะตามที่ผม ทำแบบที่ผมทำเมื่อกี้นะทุกคนนะก็ค่อยตอดมันทุกคนนะไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบซูเปอร์แมนมันเล่นยากทุกคนไม่ต้องรีบนะ มันจะแรงประมาณกลางเกมทุกคน ช่วงนี้มันจะยังไม่แรงก่อน ปึ๊บโอเค มันยังไม่แรงนะทุกคนนะ บับก็ให้โอเคค่อยๆตอดครับค่อยๆตอด damage มันเบาอยู่แล้วครับตอนต้นเกมครับผม ปับก็ให้ ulti มันยังไม่มา บับให้โอเคก็ค่อยตอดคนก็ค่อยตอด
An enemy has been defeated.
เดี๋ยววันนึง
ดีมาก
Dragon and Slayer have appeared. An ally has been defeated.
เหมือนเมื่อกี้เหมือนมีใครมา ก็ค่อยตอดทุกคนเร่งหน้าผมกด skill 2เร่งครับผม แล้วก็ปาดแบบนี้
Heating up.
โอเคเลนบนในนี้ทุกคน
Innocent.
ดีมาก
ค่อยๆเคลียร์นะ ปาดให้ มาดูแล้วทุกคน
An enemy has been defeated.
ดู laser beam ผมนะปาดนี่ไงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
An enemy has been defeated.
เกินไปเปล่าเกินไปเปล่าโอ้ย เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ มึงใจเย็นนะของกูยังไม่ครบนะ laser beam ทีนี้มึงแตกนะเว้ยกูบอกจริงๆนะเนี่ย
An enemy has been defeated.
บับก็ให้ <laughs> ปิ้ว ยิงแม่งเลย มึงจะหลอยกูเหรอ มึงจะหลอยกูเหรอ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงรอก่อนเดี๋ยวมึงรอก่อน เฮ้ยด้วงแม่งมาฟาร์มอยู่ทุกคน รอครับรอ ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็นว่าทีมเรามี mage 2ตัวไอ้เหี้ย โอเคตอนนี้เลน fighter มีตัวหนึ่งหายทุก คน
Do what's right.
ผมมาอยู่ในพุ่มไม้ปะ ไม่ได้อยู่ในพุ่มไม้ว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
บับก็ให้ ใจเย็นทุกคนก็ค่อยเล่นนะก็ค่อยเล่น
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สู้แม่มันโหดอยู่แล้วทุกคนขอแค่รอของเกิดอย่างเดียวพอ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Ultimate.
ปับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอเคต่อได้เลย
An enemy has been defeated.
เอามา ทุกคนใจเย็นนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเรายังมีเวลาอยู่
Double kill.
บับก็ให้โอเค
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
I will protect the innocent.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ปึ๊บ ปึ๊บ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ปึ๊บ
An ally has been defeated.
ปึ๊บ ปึ๊บ
You have defeated an enemy.
เจ๋งแจ๋ว
<laughs> บอกแล้ว อย่าให้พี่เอาจริงน้องซูเปอร์แมนมันแรง เอ้ยเฮีย
Never give up.
ระวังระวังพุ่มไม้ด้วยระวังพุ่มไม้ด้วย
พี่นี่เนี่ยฉีดแม่งเลย แล้วก็ฉีดแม่งรอบที่สอง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ยผมไอ้นี่ไม่ได้ทุกคน ผมตอดมันต่อไม่ ได้ไม่
I fight for truth and justice.
มันอยู่ไหนวะ มันน่าจะขึ้นข้างบนแล้วทุกคน ปล่อยแม่งแล้วกันเอาข้างล่างเอาข้างล่างก่อน ป้อมล่างยังไม่แตกแล้วทุกคนเข้าบนใหม่อยู่แล้วเพื่อนอ่ะ ปึ๊บโอ้โห ไม่โดนว่ะมันนึง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Do what's right.
แล้วผมนิ้วผมไปโดนอะไรเนี่ย โอเคแล้วทุกคน เซตตามนี้นะออกของตามผมเลยนะ ปึ๊บ เอ้ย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 หลบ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 ปึ๊บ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  อันตีกูมันไม่ได้มีแค่เข้าแล้วออกแล้วเว้ยเอ้ยมันได้มีแค่เข้าอย่างเดียวนะเว้ย มันออกได้ด้วยเฮีย
No one is above the law.
บับก็ให้ เฮียโคตรกวนตีนอ่ะ
Ha ha! No more holding back.
อ้ากูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว อุ้ยยังได้อยู่ว่ะยังได้อยู่ยังไม่ตายเว้ยยังไม่ตาย ขี้โม้ยเฮียบับก็ให้ ขี้โม้ละยังไม่ตายทุกคนโอ้ มา ผมขอดูก่อนมันอยู่ปะ ฉีดก่อนปั๊บก็ให้หนึ่งที
I will protect the innocent.
บับก็ให้มันน่าจะไม่มีแล้วคนน่าจะกลับละอยู่นี่นี่นี่เจอแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ปึ๊บ ปึ๊บ บึ๊บ บึ๊บ
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ไอ้ควายนี่ซูเปอร์แมนไอ้ควายอย่างโง่ดิวะไอ้เหี้ย มึงไม่รู้มึงมันน่าจะไม่รู้จักซูเปอร์แมนนะทุกคนไอ้ถ้ามันไถทีมันโหดนะเว้ยถ้าใครไม่หยุดมันอ่ะไอ้เหี้ยมึงไม่เคยดูพี่ไอ้นี่เหรอ กินง่ายเหรอวะเฮ้ยไม่ใช่กินง่ายในการหงิดนะไอ้เหี้ยมึงไม่เคยดูเหรอแกเล่นน่ะ
Make the man.
ในการแข่งแกก็เอาตัวนี้นี่แหละไปเกรียนชาวบ้านนะไอ้เหี้ย โอเคผมตอนนี้เลนล่างแตกแล้วผมนะ
Your team has destroyed a tower.
เราสามารถไปเลนอื่นได้เลยครับผม เลนล่างแตกเรียบร้อยแบบนี้เดี๋ยวขอเคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อน เดี๋ยวมาดันเลนนะทุกคนนะเราต้องทำเลนดีๆครับผมโอเคไปเลยเลยครับผม เอาละได้เวลาที่กูจะพังงานเลยเด็กเหี้ยมานี่ดิ ด้วงอ่ะโอ้โหด้วงน่าโดนมากเลยด้วงดูดิเลือดน้อยๆอย่างนั้นอ่ะโอ้โห
An enemy has been defeated.
ต่อไปตาพี่แล้วน้องอุ้ยได้เกาะแดงมาแล้ว ก็บับเขาให้หนึ่งที เจอกูสวนเลนแน่เฮียเลนกลางก็แตกเหมือนกันสวยมากเลยโหเพื่อนแม่งทำดีจัดเลยว่ะ บับเขาให้ มีตัวหนึ่งไปเลนล่างไม่หยุดนะครับไอ้เฮียนี่เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกู มึงยังไม่ หยุดกันเลนล่างกูใช่ไหมไอ้เด็กเฮียฮะ
No one is above the law.
เอาหนึ่งทุกคนมันยังไม่หนีจากเลนล่างนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บับก็ให้ ตีธรรมดาได้เลยทุกคนตีธรรมดาได้เลยครับผม ไม่ต้องซีเรียสนะครับถ้าไม่มีใครอยู่ตีธรรมดาได้เลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Right.
ยังไงเลล่าเป็นคนเคลียร์แล้ว โอเคปุ๊บเคลียร์เลนนะผมเคลียร์เลนเลย โอเค เอ้ยไอ้คอมบนดีกว่าคอมบนดีกว่า
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
คอมบนแทงกำลังนัวอยู่ เฮ้ยแวนแวนแวน แวน
Deeds make the man.
บับก่อนโคตรแรง นี่ skill หนึ่งอย่างแรงไอ้เหี้ย มึงเจอกูไถแน่ที่รู้อะ ยังไงครับ แรงผมก็ไม่ได้ส่งด้วยแหละก็เลยอาจจะเจอคนไม่ค่อยตึงนะทุกคนนะแต่ไม่เป็นไรครับผม เราก็เล่นได้อู้มันฉีดกูไอ้เชี่ยนั้นมัน ไม่ แบบนี้ทุกคน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เป็นคุยอะไรกับเลนกูนักหนานี่ เป็นคุยอะไรกับเลนกูไอ้ถอยก่อนถอยก่อนนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Your team has destroyed a tower.
นี่ไง นี่ไง มึงไปไหน มึงไปไหนวะ จะฆ่ากูเหี้ยมึงฆ่ากูไม่ได้หรอกกูไม่ได้อยู่คนเดียวไอ้ควาย
I will protect the innocent.
มึงจำคำกูไว้ซูเปอร์แมนไม่มีวันตายควายอะโง่ มึงไม่เคยดูหนัง DC อะไรโง่อะ ซูเปอร์แมนมันอึดจะตายวิ่งก็ไวเหี้ยฉีดเลเซอร์บนตายก็ได้แถมแม่งบินได้อีกแถมยกไอ้เหี้ยดีไม่ ดียกโลกได้ด้วย
I fight for truth and justice.
ประเด็นไหนไอ้เหี้ยตัวมันน่ะมันโคตรเวอร์ขนาดไหนมึงไม่เคยดูมาเวลหรอวะไม่ใช่มาเวลไอ้เหี้ย DC
Enemy has been defeated.
หลอนเลยกูเนี่ย
An ally has been defeated.
เอ้ยไอ้ข้างบนน่ะ มันทำอะไรอ่ะ ขอไปไล่ฆ่าไอ้เหี้ยแวนหน่อยดิ แวนมันทำอะไรอยู่เลนบนวะ
Do what's right.
ระวังพุ่มไม้ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บับก็ให้ มันน่าจะหนีไปแล้วทุกคน แป๊บนึงนะ ฉีดปุ๊บโอเคเคลียร์เลนให้ละ เราต้องค่อยๆเล่นนะทุกคน คือซูเปอร์แมนต้องเล่นแบบค่อยๆตอดทุก คน
Deeds make the man.
คุณต้องเล่นแบบค่อยๆตอดเลยตัวเนี้ย คุณเล่นแบบอันนี้ไม่ได้ทุกคน เล่นแบบเข้าแบบเข้าเลยไม่ได้เด็ดขาดไม่งั้นตายแน่นอน 100% โอเคกด skill 2หนีได้เลยครับผมไม่ต้องกลัวครับกด skill 2หนีได้เลย โอ เค
I will protect the innocent.
มา ครับ อ๋อ โอ้ยแป๊บนึง โอเคถอยก่อนถอยก่อน ปุ๊บปุ๊บ
Heating up.
โอ้จะตายจะตายโอ้ยมีคนเรียกแป๊บนึงแป๊บนึง จะตายแล้วต้องจะตาย โอ้ laser beam อุ้ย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 จะตาย จะตายจะตาย
Never give up.
จะตายขอกลับก่อนทุกคนขอกลับก่อนเดี๋ยวมา โอเคไป let's go
I fight for truth and justice.
ไม่ต้องแปลกใจทุกคนมีคนเรียก ไปครับ let's go ครับ
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
Enemy has been defeated.
ผมน่าจะไป ไม่นานนะโอเค บับก็ให้อุ้ย
สุดยอด
นิดเดียวเองอ่ะหัวอะไรวะ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย
No one is above the law.
อย่า อย่าอย่า อ้าว
Shut down.
อ้าว อ้าวอ้าวไอ้เชี่ยแม่งกูกำลังจะไถเลยคุยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูไปสุดเกินกูไปสุดเกินถอยถอยถอย บับก็ ให้
Never give up.
ทุกคนตัวเราใกล้แรงแล้วทุกคนเอาละมีตัวเข้าแล้ว โอ้ยเชี่ยแม่งกูโดนขัดกูโดนขัด
Shut down.
โอ้
Toasty.
ยยังไม่ตัวโคตรแรง
Shut down.
ไอ้ทีมกูตายเมื่อกี้ตัวอะไรอยู่ข้างบนวะเมื่อกี้ ไอ้นี่ป่ะแมงก้าป่ะเมื่อกี้ ไอ้เชี่ยกูตายเลยไอ้สัตว์เอ้ยแมงก้ากูก็ตายเหมือนกันตายพร้อมกูเลยใช่ป่ะ นี่คิดดูศพไม่ได้ด้วย แม่งเลย โอ้ยตอนนี้
โจมตี
เมื่อกี้จาม นะโอ้ย
No more holding back.
ไม่อยากจะเชื่อ
โอเคแล้วก็ออกเป็นไอ้นี่ได้เลยทุกคน นะการเวทได้เลยครับผมนะ
Rise and shine.
หรือมันต้องออกการเวทก็ได้ทุกคนเน้น damage ล้วนเลยก็ได้ครับผมแต่ที่เอาการเวทมาไม่ใช่อะไรนะมันจะมีอะไรนะ รี cooldown ใช่ไหมแล้วก็
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มีด้านของเลือดนะผมนะก็เลยดีหน่อย
Do what's right.
เหมือนข้างล่างจะมีคนไปนะ ปุ๊บ ตีธรรมดาก็ได้ทุกคนไม่ต้องซีเรียสหรอก ตีธรรมดา บับโอเคไปแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอเคตอนนี้เรียนเรานำแล้วโอ้โหแม่งกูกะว่าจะไม่ตายเลยคุยโดนลุมเซตหย่อไอ้เหี้ย
โจมตี มีนา
An ally has been defeated.
ไอเด็กเหี้ย
You have defeated an enemy.
ขยันนะมึงอะ
I fight for truth and justice.
อ้าว
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
โอ้โห
Defeated an enemy.
ยิดวิ่ง โคตรแรงไอ้ มึง โอ้ยแวนนันป้อมแวนนันป้อม
Your tower has been destroyed.
ไอ้เหี้ยแวนบอกว่ากูสู้ไม่ได้กูรู้ตัว
Your team has destroyed a tower.
ไอ้เหี้ย ไปเดี๋ยวทุกคน เราต้องกลับบ้านแล้วต้องกลับบ้านเอ้าไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
Deeds make the man.
An enemy has been defeated.
โอ้โห แวนตายแล้ว โอเค ถือซะว่าเก็บอันนี้ไปด้วยเก็บเงินไปด้วยอย่างที่ผมบอกทุกคนถ้าเรามี เขาเรียกว่าอะไรนะ <coughs> ของเกาะหนึ่งชิ้นนะผมอะไรก็ได้ผมอย่างเช่นของผมอย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ย ก็ถือว่าดีครับผมลดรีคูลดาวแล้วก็อึดขึ้นนิดหน่อยเราจะได้ไม่ตายเร็วนะทุกคนนะ
Do what's right.
เนี่ยบับก็ให้ มันอยู่เลนบนมันอยู่เลนบน แล้วก็อย่างการแบบพวกแบบตัวที่มันมีเวทเยอะๆทุกคนนะ การได้เหมือนกัน ก็ค่อยต่อครับผมเนี่ยเล่นเหมือนในตอนนั้นนะ บับก็ให้ บับก็ให้
Ally has been defeated.
บับก็ให้ บับก็ให้อุ้ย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 จะตายจะตายหมายถึงกูเนี่ยไอ้เหี้ย บับบับอุ้ยเกือบตายมิ่ง
Shake it off.
ทุกคนหาโอกาส เจอละเจอละเจอละโอกาสเจอละ โอเคสวย บับก็ให้ หาโอกาสทุกคนหาโอกาสดีๆ ไม่ต้องห่วงทุกคนเรียกแค่นี้ก็เอาอยู่ มา
I will protect the innocent.
เชี่ยแต่ต้องระวังไอ้ตัวนั้นอะไอ้ตัวด้วงอะ บับก็ให้โอเคโอเคได้อยู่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 ไม่แย่ไม่แย่ หาโอกาสหาโอกาส โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากคนฮิวกูละ บับก็ให้โอ้ยโดนทีไม่ห้าตัว หาโอกาสหาโอกาส บับก็ให้
An ally has been defeated.
ถอยก่อน เอ้า ตายแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้ที่นี่ตายเฉยเลย โอเคทุกคน บับก็ให้โอเคสวย
โจมตี Dark Slayer
บับก็ให้โอเคสวยโอ้โห ตัวโคตรแรง แล้วชาติไหนจะจบเนี่ยไอ้เหี้ยมึงจบป้อมได้ยังเนี่ยเอ้ย
No one is above the law.
carry ผมโดนครับ carry ผมโดน เดี๋ยวสู้เอาวะ บับก็ ให้
Never give up.
ยังไงครับ ฉีดไม่โอ้โห มันเกิดตายเล่นชิวๆดวงอ่อนจัด
No more holding back.
ที่มันอ่อนก็เพราะกูอะไรมึงเชื่อกูปะล่ะ
ช่วยดู
Toasty.
ตัวแม่งโคตรกากครับ <laughs> ตัวมันเล่นยากทุกคนตัวมันเล่นยากครับเจอทีมฝั่งเราอย่างเงี้ยเล่นยากแน่นอนครับแทบจะไม่มีโอกาสเข้าล้วงเลย โอเค
Sky.
เฮ้ยโอ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้โหผมฉีดพลาดเมื่อกี้โอ้โหโดนแล้วเว้ย
ขอโทษด้วย
ปับปับ โอ้จะตายทุกคนจะตายมัวแต่ซ่าไอ้เหี้ยกูกลับแล้วไอ้สัตว์มัวแต่ซ่าโอ้โหเมื่อกี้แบบเฉียดตายยิงทุกคนเมื่อกี้ ด้วงบอกว่ากูเอาแล้วไงด้วงบอกเดี๋ยวตอนกูขอกลับก่อน
I fight for truth and justice.
มาทุกคนกลับกันก่อน ไปครับผม กด skill 2ได้เลยครับไม่ต้องกลัวครับผมกด skill 2ได้เลย บอกแล้วผมจัดเซตเหมือนผมเลยนะแบบนี้นะบอกเลยดี ผมเคยเห็น นักแข่งหรือใครไม่รู้เนี่ยเขาจัดอยู่ครับเซตแบบนี้ผมนะผมก็เลยเอามาครับผมนะถือว่าดี ทำอะไรอะด้วงมันทำอะไรอะ บับนี่ไง
Been defeated.
<laughs> เก่งจริงๆ เจอกูบับก็ให้ร้องเลยถอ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 ย
ถอย
เอ๊ะไอ้เหี้ยโหปวดนันตีเรื่องมันฉี่สักหน่อยปุ๊บไอ้อย่าทำคอย อย่าทำอายเด้ออย่าทำอาย เอ้ยเอ้ยอุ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 ้ย จะเล่นกูจะเล่นกู ในเกาะเกิดแล้วไอ้เหี้ยมา อุ้ยอุ้ยเอสุฟันเราก็โหดนะจริงอ่ะเฮ้ยทำไมเกมนี้มันนานอย่างวะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บบับก็ให้ พยายามอย่าเข้าลึกทุกคนพยายามอย่าเข้าลึกเดี๋ยวเพื่อนเข้าไม่ได้ครับผมเดี๋ยวเพื่อนช่วยเราไม่ได้จะพูดอย่างนั้น
I will protect the innocent.
โอเค พยายามทุกคนพยายามไว้พยายามไว้
ช่วยดู
โอเคเรียบร้อย
โทโร่
ฝั่งข้ามป้อมแตกสองป้อมครับผม สองทางเลยพูดผิด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วยศัตรูแตก
มาเล่นกูมาเล่นกูโอเคเกิด
Team has destroyed a tower.
บับก็ให้ มันติดเล่นไง เฮ้ยแต่ว่าเราได้ป้อมหมดเลยเนี่ยเอ้ยเฮ้ยคุ้มอยู่
Been defeated.
ถ้าเราไม่จบคือคุ้มอยู่ทุกคนคือป้อมฝั่งข้ามแตกหมดเลย
An ally has been defeated.
เฮ้ยมึงก็เกินไป เฮียฝั่งกูพวกมึงติดเล่นจนฝั่งตรงข้ามป้อมแม่งหายหมดเลยคือเฮียอะไรเดี๋ยวโหฝั่งตรงข้ามเล่นยากนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเอาดวงตาย
Defeated.
ดวงตาย ดวงตายเลยเหี้ยโอเคเกาะเกิดเราเสียแล้วผมถามว่าถ้าเราไม่เอาเกาะเกิดนะเราเอาอะไรพี่ น้องลืมไปเปล่า ว่าเกมเนี้ย มันเน้นที่ความแรง ง่ายๆเลยน้องถ้าน้องบอกว่าพี่ผมไม่รู้จะเอาแบบว่า damage ยังไงแบบว่าสู้ยังไง น้องเห็นนี่ไหมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นไหมบางๆทั้งนั้นน่ะ นี่สมมุตินะถ้าน้องไม่มีใช่
Rise and shine.
นี่เอานี่แหละแดกเลย พี่บอกนะถ้าจะเซตแบบนี้นะสมมติเกาะเกิดหมดแล้วเอาเซตนี้ทุกคนเอาไม่เชื่อเดี๋ยวดูเอา dark ก็ได้นะเอา dark ก็ได้นะ เอา dark ก็ได้นะเอาจริงอ่ะ ปุ๊บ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 
Is above the law.
เร็ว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 ได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย อ๋อเฮีย มีตัวเสือกมาสัตว์ เอา
An enemy has been defeated.
บับใครโอ้โห เนี่ยแรงหรือเปล่ามาดูกันแรงหรือเปล่า นี่ดูนะดูนะน้องดูนะดูนะ ดูนะน้องดูนะ ดูนะน้อง ดูนะน้อง ดูโอ้ยกูจะ อีคุย จะเอาแล้วเมื่อกี้เฮ้ยด้วง บับก็ให้ เอาด้วงหาย หายตัว เดี๋ยวทุกคนดูนะ ว่ามันแรงขนาดไหน
Toasty.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่ง กำลังจะบอกว่าแรงขนาดไหนคุยกูโดนตีแต่ว่ายังไงเราชนะทุกคนเราชนะแหละไอ้คุยกำลังบอกว่าแรงยังไงโหไอ้เหี้ยไม่ได้โชว์เลยอะแตกครับผมแตกไงก็แตกครับผมแตก เรียบร้อยครับผม
An enemy has been defeated.
ชนะแล้ว ตีป้อมดิคีบมึงไปตีคนทำไมเราไอ้เหี้ยไป ไอ้เหี้ยคลิปกูแม่งเหมือนแค้นนะแบบไอ้เหี้ยไหนๆก็ชนะแล้วกูขอตีมึงก่อนเลย ก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับผมนะก็ซูเปอร์แมนเล่นไม่ยากนะผมนะเล่นถ้าเล่นเป็นนะผมตัวมันโหดนะผมแล้วก็ เซตสุดท้ายครับผมนะถ้าคนก่อเกิดหมดนะผมนะก็คือมันเกิดได้แค่2ครั้งใช่ไหม1ครั้งก็ต้องรอประมาณกี่วินี่แหละ ก็ถ้าหมดก็คนก็ซื้อดาบแดงเลยผมนะเป็นดาบแดงที่เป็นดาบเจาะเกราะนะทุกคนนะก็ยิ่งฝั่งข้ามบางอย่างนี้นะครับถ้าคุณเอาเซตนี้ไปนะบอกเลยฝั่งข้าม โดน skill เดียวอะ skill หนึ่งอะแตกเลย จริงๆตอนคุณบินอะ skill เดียวแตกเลยนะผมนะตัวมันโคตรจะเก่งนะผมนะอย่างที่ผมบอกผมมาว่าซูเปอร์แมนเนี่ยถ้าคุณรู้ว่า skill มันเป็นไงและดียังไงยังไงคุณก็เก่งครับผมอันนี้นี่ผมแบบ ตอนแรกกะว่าจะไม่เล่นซูเปอร์แมนแล้วนะ แต่แบบนะเส้นทางมันปูมาให้พี่แล้วอ่ะมันก็ต้องเล่นแล้วปะ แล้วผมนะแล้วก็คะแนนประมาณนี้ผมนะแล้วก็เซตก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็ ไหนดูซิ กูทำ damage ได้น้อยกว่าเอลสูไม่เป็นไร carry มันแรงอยู่แล้วผมนะแล้วก็เอ็กซิสนี่แทงโอเคดีดีแล้วผมรับ damage ไปแค่ 19.7% นะผมนะก็ไม่ถือว่าเยอะนะเพราะว่า ก็ผมเป็น fighter ผมไม่ใช่แทงค์เท่าไหร่ <coughs> เมื่อก่อนมีคนเคยเล่น roam นะแต่ว่าผมไม่แนะนำแล้วกันนะเพราะมันเล่นยาก นะผมนะใน beta นี้และอย่างนึงถ้า beta นี้มึงเล่นซูเปอร์แมน roam นะมึงตัดกระจูทิ้งนะกูบอกแค่นั้นแหละเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าลองคิดสภาพดูคุณเป็นซูเปอร์แมนนะซูเปอร์แมนมันแนว อะไรนะมันเป็นแถว fighter อยู่แล้วใช่ไหมแล้วมึงเสือกจังไรแม่งเอาไป roam อ่ะแล้วใครจะยืนให้ carry ก็ดันป้อมไม่ได้เดี๋ยวบ้าเมื่อกี้ชนะได้ก็เพราะ carry นะเอาจริงเมื่อกี้นะผมนะ เพราะว่าถ้า carry ไม่ดันบ้านนะป่านี้ก็แพ้ไปนานแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ไอ้เฮียเลสแม่งโชคดีที่เลสมันยังเล่นดีอยู่นะมันชื่อเลสป่ะไอ้เฮียกูจำไม่ได้เนี่ยเลสหรือลาดอะไรไม่รู้ว่าไอ้ที่มันไอ้ตัวแดงๆอะทุกคนนั่นแหละ ก็ถ้ามันไม่ต่อยบ้านเนี่ยกูว่าไม่คลิปก็ไปตีคนนะเมื่อกี้ <laughs> ไอ้เฮีย เกมจบคนไม่จบไอ้สัตว์ โอเค ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ครับผมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยและที่สำคัญ กดปุ่มกระดิ่งข้างๆบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับ คุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะครับผมนะ ก็ขอเพียงจบเพียงแค่คลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผม ใครชอบคลิปวิดีโอนี้กดไลค์เยอะๆกับผมนะ แล้วก็อยากให้ผมเนี่ยเล่นตัวอะไรนะผมนะ ก็คอมเมนต์มาได้นะผมนะถ้ามันให้กูตำแหน่งกูนะ <laughs> แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้มันมากครับผมนะเนี่ยตัวละครฮีโร่ผมมีทุกตัวนะ122ตัวนะผมนะผมมีหมดแล้วนะ ก็อยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็ได้ผมแต่ ขอแค่ตัวเดียวที่ผมขอไม่เล่น เดี๋ยวผมหาก่อนอยู่ไหนวะขอแค่ตัวเดียวที่กูขอไม่เล่นแล้วกันได้ไหม <laughs> คือผมเล่นไม่เป็นอ่ะอันนี้จริงๆถ้าจะเล่นผมต้องเล่นหมดธรรมดาถ้าผมลงแรงเดี๋ยวทีมด่าผมนะไม่ใช่ทีมด่าดิผมกลัวคนในทีมมันแรงลดนะผมนะไม่ใช่อะไรนะตัวไหนวะนี่ตัวนี้ผมนะไอ้เหี้ยแล้วแม่งโดน nerf ด้วยกูเพิ่งเห็นเนี่ย <laughs> โดน nerf skill 3นะผมนะก็ขอไม่เล่นตัวนี้ก็แล้วกันนะผมนะผมเล่นไม่ถนัดจริงๆนะผมนะโอเค งั้นผมขอตัวลาไปก่อนแล้วคนนะกับภาพสวยๆของ ซูเปอร์แมน แล้วก็อยากจะเป็นไอรอนแมนอะไรไม่ใช่ไอ้เหี้ยมาผิดเรื่องนะ <coughs> ไหนเอาซูเปอร์แมนกู มันอยู่ในเรียไฟเตอร์ไม่ใช่แล้วมึงหายไปไหนเนี่ย น่าจะเห็นแล้วเมื่อกี้แต่กูตาบอดนี่ไงไอ้เหี้ยจิ้มอยู่เนี่ย <laughs> โอเคครับผมเราก็จากไปด้วยการภาพแบบสวยๆแบบนี้เลยผมนะเฮ้ยไม่เอาดิอันนี้มันไม่เท่นี่เออโอเคครับผมไปแล้วผม ฉันคือซูเปอร์แมนที่แข็งแกร่งที่สุดยังไงเลยใน RoV เดี๋ยวผมบอกท่านเป็นมันก็โหดครับผมโอเคลาก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ